สรุปประเด็นรายการโหนกระแสวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ เรียกว่าวิมานหนามนะครับ ซื้อบ้านแต่ไม่ได้บ้านแถมยังโดน โกงเงินอีกนะครับ วันนี้ตัวละครหลักจะมีจะบอกว่าวันนี้โหนกระแสเดือดมากนะครับ ก็ผมแบ่งเป็นสองฝั่งแล้วกันนะครับ ฝั่งแรกคือผู้เสียหายเรียกว่าผู้ซื้อบ้านแล้วกันนะครับ ส่วนนี้นั่นคือผู้ขาย ผู้ขายเนี่ยมาในรายการกับทนายด้วยนะครับ ชื่อคุณโอ อ่ะซึ่งจริงๆอ่ะวันนี้ คนที่มาในรายการนะครับ ผมใช้คำว่าผู้เสียหายแล้วกันมีทั้งหมดประมาณหกราย แต่จริงๆน่าจะมีเยอะกว่านี้นะครับ แล้วก็ ผมใช้คำว่าแพทเทิร์นและกันรูปแบบของมันน่ะก็จะคล้ายๆกันนะครับ คือโอเค ผู้ซื้อ อยากได้บ้านนะครับ ทั้งชีวิตอะฝันอยากมีบ้าน แล้วก็ไม่ได้มีใช้คำว่า เอ่อบางคนก็ไม่ได้มีฐานะเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ไปหาข้อมูลนั่นนี่นี่นั่นจนไปเจอเพจของคุณโอที่ขายบ้านอ่ะโอเค หลังจากนั้นมันก็จะมีการตกลงกันนะครับทำสัญญาซื้อขายทำสัญญาซื้อขายอ่ะไปดูบ้านก่อน ไปดูบ้านก็แบบสามารถพามีกุญแจพาเข้าบ้านไปจนมีการตกลงนั่นนี่นี่นั่นเซ็นสัญญากันนะครับ แล้วก็ อ่ะย้ายเข้าไปอยู่ในบ้าน ผ่านไปประมาณบางคนก็ สองปีนะครับ ปีหนึ่งสองปีสามปีประมาณนี้นะครับ ก็คือ อันเนี้ยมันจะเป็นการทำสัญญาระหว่างผู้ซื้อกับ เจ้าของบ้าน ซึ่งสัญญาเนี้ย ใช้คำว่าบางบางท่านก็คือจะไม่ได้มีอาชีพที่สามารถจะกู้แบงค์ได้นะครับ ก็คือจะเป็นการทำสัญญาว่าจะผ่อนตรงกับคุณคุณโอ แล้วมันก็จะมีการสมมติถ้าผมผ่อนก็คือมันจะมีทำแบบ กรอกแบบง่ายๆเลยนะครับ วันที่เท่านี้จ่ายสมมติอ่าคนที่คนแรกที่พูดในรายการคือจ่าย เจ็ดพัน นะครับ จ่ายเงิน เจ็ดพัน วันที่เท่านี้ ต้นหักเท่านี้อ่าต้น หกพันเก้าร้อยยี่สิบ เอ้ยไม่ใช่ต่อดอกเบี้ยครับ ดอกเบี้ย หกพันเก้าร้อยยี่สิบ ต้น แปดสิบ บาท อะไรเงี้ย มันก็จะมีการทำทำตัวบันทึกข้อมูลเนี้ยมาเรื่อยๆ แล้วก็มีภาพขึ้นในรายการนะครับ ทำมาเรื่อยๆ ก็เหมือนกับ เอ่อ ดอกเบี้ยประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ และอ่ะก็อยู่กันไปเรื่อยๆนะครับ อยู่มาวันหนึ่งจะมีสองรูปแบบนะครับ รูปแบบแรกคือ อยู่ดีๆ มีเจ้าหน้าที่ธนาคารนะครับ มาเคาะประตูที่บ้านแล้วบอกว่าบ้านหลังเนี้ย เอ่อ เป็นของธนาคารนะครับ คุณมาอยู่ได้ยังไง เอ๊ะ กันไหมครับ เอ้า คุณมาอยู่ได้ไงบ้านหลังเนี้ยยังอยู่ในกรรมสิทธิ์ของธนาคาร หนึ่งมาอยู่ได้ยังไงครับ อันนี้แบบที่หนึ่งนะครับ แบบที่สองคืออยู่ดีๆมีหมายศาลมาแปะที่หน้าบ้านว่า หรือมี บุคคลปริศนาเลยมาเคาะบ้านบอกว่า หรือติดต่อมานะครับ ว่าเนี่ย บ้านเนี้ยผมรับจำนองไว้ คุณเข้ามาอยู่ได้ยังไง งงกันไหมครับ นี่แหละครับ ทุกคนงงกันหมด เพราะว่า มันจะมีอยู่ที่บอกว่ามีสองแบบ คือกลายเป็นว่าเหมือนบ้านที่คุณโอเอามาขายเนี่ย เขาไปซื้อมาจากแบงก์ แล้วเขาเอามาขายต่อ แต่ปรากฏว่าเจ้าตัวเขาเหมือน ไม่ได้ผ่อนผิดสัญญาผิดนัดอะไรก็แล้วแต่ ก็เลยทำให้กลายเป็นว่าอ่ะแบงก์ก็จะมายึดคืน เพราะว่ามันยังเป็นกรรมสิทธิ์ของแบงก์อยู่ เพราะคุณโอยังจ่ายไม่หมด กับส่วนคนที่ไปรับจำนอง ก็คือเหมือนไม่ได้เงินจากคุณโอ แล้วเขาก็คือจะได้สิทธิ์ของบ้านหลังนี้ แต่ในขณะที่ผู้ซื้อที่จ่ายเงินตรง ทุกงวด เป็นเวลาจะหลักปีหลักสองปีอะไรก็แล้วแต่กลายเป็นว่าจะกลายเป็นคนไร้ที่อยู่ไปนะครับ เนี่ยมันก็เลยเป็นผลที่มาของโหนกระแสในวันนี้นะครับ ซึ่งวันนี้เจ้าตัวคุณโอก็มานะครับ มากับทนาย มันจะมีข้อมูลที่มันไม่ตรงกันในรายการนะ ในในรายการที่พูดตรงที่ที่พูดในรายการนะก็คือคุณโอบอกว่า ทั้งหมดเนี้ย อธิบายได้ทุกเคส แล้วบอกว่ามันจะเป็นไปได้ยังไงว่า คุณซื้อบ้านแล้วมันไม่มีโฉนด มันไม่มีหลักฐานน่ะ เหมือนมีแค่สัญญาเนี่ยคุณจะยอมซื้อหรอ แต่ในทางกลับกันของของในมุมของแขกรับเชิญที่มานั่งในผู้เสียหายแล้วกันนะครับ ก็คือเหมือนกับว่า เกิดมาเขาไม่เคยมีบ้าน เขาไม่เคยเห็นโฉนด แล้วตอนที่เหมือนกับใช้คำว่าเชื่อใจ เพราะ มีคนพาเขาไปดูในบ้าน มีกุญแจบ้าน แล้วก็อยู่มาตลอด แล้วมันไม่มีปัญหาอะไร แล้วเขาไม่ไม่เคยรู้ว่า หน้าตาโฉนดมันเป็นยังไง และในการดูโฉนดเนี่ยมันจะมีทั้งหน้าด้านหน้าและด้านหลังหรืออะไรเงี้ยนะครับ ด้านหลังเนี่ยด้านหลังมันจะมีการเหมือน แจ้งรายละเอียดนะครับ ว่าด้านหน้ามันจะเป็นตัวเนื้อที่นะครับ ว่าเนื้อที่ตรงนี้เท่าไหร่อะไรยังไง ส่วนด้านหลังมันจะเป็นรายละเอียดว่า จุดตั้งต้นน่ะใครใครเป็นเจ้าของ มีการขายต่อมาแบงค์เปลี่ยนเป็นแบงค์นี้เปลี่ยนเจ้าของเป็นชื่อนั้นชื่อนี้ อันนี้ครับมันจะอยู่ด้านหลัง ซึ่งทาง ผู้เสียหายทุกท่านนะครับ บอกว่าไม่เคยเห็นหน้าตาโฉนด แต่ทางคุณโอจะบอกว่าไม่จริง มีโฉนดให้ทุกคน แต่ในตัวสัญญาที่ตัวผู้เสียหายถือมาทุกคนนะครับ มันจะไม่มีใช้คำว่าวันที่มีการทำสัญญานะคุณโอเนี่ยจะไปต่างประเทศจะอยู่งานที่ร้านจะอะไรก็แล้วแต่ แต่จะไม่มีลายเซ็นอยู่ในตัวสัญญาก็ผมว่ามันก็ก็แปลกๆนะครับ แล้วคราวนี้ก็เลยกลายว่าเหมือนทาง ผู้เสียหายที่แบบพีคสุดนะครับ ที่แบบโหใช้คำว่า สงสารแกแล้วแกก็ร้องห่มร้องไห้นะครับ ก็ก็คือเหมือนแพทเทิร์นเดียวกันเลย แล้วก็กลายเป็นว่าพออยู่บ้านหลังนี้มาได้ประมาณ เอ่อสองปีก็ผ่อนตรงทุกอย่างนะครับ ปรากฏว่าอยู่ดีๆวันหนึ่งมีแบงค์มาติดต่อว่าเนี่ยบ้านจะโดนยึดนะครับ เพราะว่าเหมือนกับเนี่ยมันเป็นกรรมสิทธิ์ของบ้านแล้วจะไล่ออก เขาก็แบบตกใจสิว่าโอ้โหเสียเงินไปตั้งแบบหลายแสนแล้วนะครับ แล้วก็แต่กลายเป็นว่ามัน มัน มันพีคไปกว่านั้นคือ กลายเป็นว่าคุณโอเหมือนมีการไปตกลงทางธนาคารหรืออะไรก็แล้วแต่มันไม่ลงตัวทางคุณโอเนี่ยไปพ่นสเปรย์หน้าบ้านว่าบุกรุก แล้วก็มีการแบบเหมือนมีชายแปลกหน้ามาเดินป้วนเปี้ยนจนเจ้าของบ้านเขาแบบกลายเป็น แพนิคนะครับก็แบบว่า ตื่นตระหนกตื่นกลัวแล้วก็มีการติดกล้องวงจรปิดก็แล้วก็มีภาพที่แบบฉายในรายการว่าแบบ คุณโอเนี่ยมีมีรถหลายคันแล้วก็เหมือน <laughs> คือบ้านของคุณโอกับบ้านที่ ผู้เสียหายซื้อมันติดกันเขาบอกว่าจริงๆอ่ะคุณโอก็จะพูดว่า เป็นบ้านของเขาทั้งสองหลังเขาตั้งใจจะซื้อให้ตัวเขากับลูกเขาและทางผู้เสียหายคนนี้มาอ้อนวอนขอร้องอยากได้เขาก็เลยขายให้แล้วก็แบบ มีค่า ปรับปรุงบ้านไปตั้งหกแสนดังนั้น ในมุมในทางฝั่งของคุณโอเขาจะบอกว่า ใน การทำธุรกิจของเขาแล้วกันมีบ้านติดจำนองที่แบงค์ใช่ไหมครับสมมติราคาที่ต่างสามล้านสมมติสามล้านคุณโอโอเคไปตกลงทำสัญญากับแบงค์สามล้าน คุณโอมาสมมติซ่อมไปแสนหนึ่งแล้วคุณโอก็จะประกาศขายเป็นสามล้านห้า อันนี้แหละครับ เขาจะได้กำไรจากตรงนี้นี่คือการทำธุรกิจของโหกับกับผู้เสียหายทุกๆท่านที่ผ่านมาแต่คราวนี้มันกลายเป็นว่า เอ่อ มันมีประโยคนึงที่หลุดมาในรายการที่ผมฟังแล้วมันก็แม่งๆว่าแบบพอพี่หมวยแกถามวันนี้พี่หมวยมาแทนพี่หนุ่มนะครับก็ถามว่าอ้าวแล้ว คุณได้เอ่อคุณเอกสายใหม่นะมีการถามว่าอ้าวแล้วคุณหรือพี่หมวยเนี่ยถามกันสักคนว่าแบบแล้วคุณได้ผ่อนแบงก์ตามสัญญาหรือเปล่าปรากฏว่ามันมีหลุดประโยคนึงมาว่าผ่อนบ้างไม่ผ่อนบ้างก็เลยแบบเฮ้ย มันได้ด้วยเหรอในเมื่อคุณเป็นคนแบบ คุณเป็นคนแบบ เหมือนไปติดต่อซื้อกับแบงก์มาแล้วกลายเป็นว่าคุณผ่อนบ้างไม่ผ่อนบ้างมันก็เลยกลายเป็นว่าแบงก์พอไม่ได้เงินก็เลยมายึดบ้านในหลังหลังที่แบบผู้เสียหายเขาซื้อเขาเสียเงินของเขาไปทุกเดือนนะครับก็ คุณเอกสายใหม่ก็เหมือนจับทางได้นะก็พูดว่า เอ่อใช้คำว่า ผมว่าคุณน่ะทำธุรกิจนี้แล้วมันมีเหมือนมีตัวละครลึกลับที่เขาพูดว่าเป็นนายทุน คุณทำธุรกิจนี้แล้วปรากฏว่า มันหมุนเงินไม่ทันหรือมันมีปัญหาในธุรกิจนี้ แล้วกลายเป็นว่า ภาระมันมาตกกับคนที่เสียงจะผ่อนตรงทุก ผ่อนตรง เวลาตรงทุกงวดกับคุณกลายเป็นว่า เขาเสียเงินเปล่านะครับประมาณนั้นแล้วก็ทางได้ความรู้ทางกฎหมายนะครับทางทนายก็บอกว่า ถ้าคุณไม่ใช่เจ้าของอสังหาริมทรัพย์เนี่ยคุณไม่สามารถเอาไปปล่อยซื้อหรือปล่อยเช่าได้ซึ่งมันก็จะตกอยู่ในในกรณีที่แบบที่เขาไปดีลกับแบงก์มาในแค่ว่าแบบเนี่ยจะจะซื้อกับแบงก์อะไรนั่นนี่แต่ปรากฏว่าเขายังไม่ไม่เหมือนกับไปซื้อกับแบงก์ให้ระยะเวลาสองปีในการสมมติบ้านสามล้านที่เป็นตัวอย่างนะครับแต่ปรากฏว่าทำไม่ได้ ซึ่งในช่วงเวลาที่ยังไม่ได้สองปีที่คุณดีลกับแบงก์เนี่ยคุณไม่สามารถเอาไปประกาศขายได้แต่นี่คือสิ่งที่ทางคุณโอทำมาตลอดนะครับก็แบบแล้วผู้เสียหายในรายการก็คือแบบจะโดนคล้ายๆกันแบบจะไม่มีที่อยู่จะอะไรก็แล้วแต่นะครับซึ่งแบบแต่ละคนแบบหืม ก็น่าสงสารมากนะครับแต่ในฝั่งของคุณโอเขาก็จะพยายามอธิบายวันนี้ขออนุญาตเอียงไปทางฝั่งผู้ซื้อนะ <laughs> ก็ผมจะอธิบายว่าก็เนี่ย และบ้านหลังที่ที่ร้องห่มร้องไห้นะครับบ้านที่โดนข่มขู่โดนพ่นสีโดนแอบมาเดินถ่ายหน้าบ้านตอนตีห้ายามวิกาลอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือก็บอกคุณโอก็จะพยายามพูดว่า เจ้าตัวนะครับ เจ้าตัวที่ที่เขาเดือดร้อนเนี่ยเหมือนกับมีการนัดไปคุยที่แบงค์เหตุเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่เกิดที่หัวหินนะครับ มีการที่ไปคุยกับแบงค์แล้ว แล้วเหมือนกับจบกันไม่ลงแล้วมันเหมือนมีความ ใช้คำว่า ไม่ชอบมาพากลแล้วกัน มีความไม่ซื่อตรงระหว่างแบงค์ กับทางคุณโอ เจ้าตัวเนี่ยเขาก็เลยเหมือนกับยื่นเรื่องไปทางสำนักงานใหญ่ที่กรุงเทพนะครับ แล้วก็มีการเข้ามาพบ แล้วก็ใช้คำว่า โชคดีแล้วกันนะครับ ว่าเจอผู้ใหญ่ในแบงค์ที่กำลังจะเกษียณที่พอทราบเรื่องแล้วก็เลยเหมือนกับ เรียกผู้บริหารมาคุยกันว่าสมมติหาบ้านของบ้านคนนี้นะครับ ซื้อตั้งใช้คำว่าสมมติอันนี้เรื่องจริงแล้วกัน ซื้อกับคุณโอสี่ล้านห้าใช่ไหมครับ แล้วเขาผ่อนไปแล้วประมาณหกเจ็ดแสน แล้วกลายเป็นว่าเหมือนทางคุณโออะไม่ได้ไปไม่ได้ไปจ่ายแบงค์แล้วก็เลยแบงค์จะมายึดมันทางแบงค์อ่ะเขาก็เลยคุยกันว่า เอ่อ จะช่วย ผู้เสียหายรายนี้ยังไงดี ก็เลยเป็นที่มาของการว่าอ่ะสมมติสี่สี่แสนสี่ล้านห้าใช่ไหมครับ ผ่อนไปแล้ว แปดแสนเหลือประมาณสามล้านเจ็ดดังนั้นแบงค์เขาก็เลยช่วยโดยการที่ว่า งั้นขายบ้านหลังนี้ในราคาสามล้านเจ็ดให้กับผู้เสียหาย และให้เขาผ่อนตรงกับแบงค์ พอจะเข้าใจใช่ไหมครับ ก็เหมือนกับหักลบจากสี่ล้านห้ากับเงินที่ผ่อนไปแล้ว แล้วก็ให้ทางเจ้าของบ้านที่อยู่ปัจจุบันที่กำลังจะโดนไล่ที่เนี่ยผ่อนต่อเพื่อจะได้อยู่ต่อ เพราะเขาแบบเหมือน เดือดร้อนแล้วก็ ก็มีหลักฐานในการที่ชำระเงินมาแล้ว เจ็ดแปดแสนนั่นนะตรงทุกอย่างนะครับ แต่คราวนี้ทางคุณโอก็จะมองว่า เอ่อทางเจ้าของคนซื้อนะครับ ก็จะมองว่าและไอ้แปดแสนหกแสนแปดแสนที่จ่ายไปคุณให้คุณโอเนี่ย เขาอยากได้คืน เพราะมันเหมือนกับว่า เขาโดนโกง แต่ทางคุณโอก็จะมองว่าอ้าวแล้วที่ฉันรีโนเวทบ้านปรับปรุงบ้านไปหกแสนอ่ะมันก็เป็นสิทธิ์ของฉันฉันต้องได้อย่างเงี้ยก็คือจะพูดในทางที่ว่า ลูกค้าจะมีอีกรายหนึ่งนะครับก็ก็ก็เหมือนไปไปคุยกับแบงค์แล้วก็สุดท้ายก็คือได้ได้ผ่อนตรงกับแบงค์เหมือนกัน ก็เลยกลายเป็นว่า เขาทางคุณโอจะพูดทำนองว่า เหมือนโดนลูกค้าหักหลัง ว่าผ่อนผ่อนมาเงี้ยแล้วอยู่ดีก็ยกเลิกการผ่อน แล้วก็ไปผ่อนตรงกับแบงค์และสิ่งที่เขาสิ่งที่เจ้าตัวเขาแบบเสียค่าซ่อมบำรุงปรับปรุงบ้านไปเนี่ย เขาก็จะเอาจากใครประมาณนั้นนะครับ แต่ว่ามันจะมีน้องคนหนึ่งที่คุณแม่อยู่ต่างประเทศก็ก็ซื้ออย่างนี้นะครับ ก็ผ่อนมาตลอดแล้วสุดท้ายก็มีปัญหาเหมือนกันเรื่องมีการเอาบ้านไปจำนอง ก็เลยกลายว่าเจ้าตัวเขาก็หยุดผ่อน แต่กลายเป็นว่า เอ่อทางคุณหนูก็จะโจมตีว่าทางเนี้ยทางผู้ผู้ซื้อเนี่ยผิดสัญญา เพราะว่าไม่จ่ายแต่ในในมุมมองของคนที่ จ่ายจ่ายค่าบ้านไปเรื่อยๆ แล้วกลายเป็นว่าอยู่ดีๆ มีหมายมาแปะหน้าบ้าน มีธนาคารมาบอกว่าเฮ้ยฉันจะยึดบ้าน มันก็คงไม่อยากจะผ่อนต่อวะครับ เพราะว่า อ้าวแล้วผ่อนแล้วฉันจะผ่อนเพื่ออะไร ฉันจะผ่อนแล้วโดนยึดไปหรอ มันไม่มีอะไรเป็นหลักประกันนะครับ ก็คือวันนี้มีตัวแทนทางสคบมานั่งในรายการ แล้วก็แบบเก็บข้อมูลไปนะครับ คือวันนี้เป็นวันที่ใช้คำว่า ตกลงกันไม่ได้ เพราะฝ่ายนั้นก็แบบเหมือนกับ ไม่คิดว่าตัวเองผิดอะไรเงี้ย มันก็เลยกลายเป็นว่า ตกลงกันไม่ได้แล้วครับ แล้วก็เลยเดี๋ยวมันจะมีเรื่องของการฟ้องทางสคบซึ่งมีหลายท่านที่ที่ไปยื่นเรื่องแล้วนะครับ แล้วก็มีถ้าถ้าเรื่องมันเป็นแบบ เอ่ออย่างที่เล่ากันมา มันก็จะเหมือนกับสามารถฟ้องในข้อหาฉ้อโกงได้เหมือนกันนะครับ ก็ วันนี้คอมเมนต์ถ้าใครมีเวลาลองไปถลายคอมเมนต์เนี่ยเป็นคอมเมนต์คอมเมนต์ไปในทางทิศเดียวกันมากว่าแบบอยู่ฝั่งผู้ซื้อกันหมดนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทางฝั่ง ผู้เสียหายทุกท่านนะครับ แล้วก็อีกคอมเมนต์นึงคือบอกว่าพอดีวันนี้เป็นพี่หมวย พี่หนุ่มไม่ได้มา ทุกคนบอกว่าถ้าวันนี้เป็นเป็นพี่หมวยนะ ไอ้ถ้าเป็นพี่หนุ่มนะวันนี้แบบน่าจะมันกว่านี้ เพราะว่ามีความไม่พอใจกับตัวคุณโอที่แบบ เหมือนนั่งยิ้มและตัวทนายก็ อันนี้ก็รู้สึกว่าเหมือนกับทนายพูดแทนเจ้าตัวเยอะเหมือนจะจะคล้ายๆกับตอนนั้นที่เรื่องคลินิกเสริมความงามนะครับ ก็คือทนายพูดแทนเจ้าตัวซะหมด แล้วก็เจ้าตัวก็นั่งยิ้มแบบว่า มัน ในในขณะที่ผู้ซื้อนั่งร้องไห้อะแล้วแบบมันก็ไม่โอเคป่ะครับอะไรเงี้ย นะครับอันนี้คือมุมมุมมองเนาะแล้วก็ในคอมเมนต์จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ ไม่แน่ใจว่าจะมีมีทั่วในคอมเมนต์จะโหวตให้แบบว่าพี่หนุ่มทำต่อหน่อยอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะครับ ก็แบบแต่ก็เข้าใจพี่หมวยนะพี่หมวยแกไม่ใช่แบบแกสายถ้าแกสายการเมืองแกโอเค แต่พอถ้าแบบสายชาวบ้านชาวบ้านหน่อยแกจะแบบไม่ได้ขยี้เยอะขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ โอ้ย รอรอดูว่าจะมีจะมีตอนต่อไปหรือเปล่านะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ผู้เสียหายทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครอยากดูช่วงที่แบบ เอ่อ มีการพูดคุยรายละเอียด พวกนี้ก็สามารถไปไปดูเทปนี้กันได้นะครับ ก็เจอกันคลิปหน้าครับ